อื ẹ, ้อเพี <h Regular> ่น้องเลยแคมันด้คล่ไหนเด้อกินไปน้ามักกะิจอยอือหอไลกะบป็อดซาบวยุ่เรือสงสัยไลดีเลยผมนพี่น้องแบ่งวบใหญ่ บวชอันเฮ็ดบวชยนี่บท่านไหนมีกะทิท่านไหนเสกกะทิมาเอาไดนเป็นไหวมือนเนก้อนเป็นเบบไนได้ได้ไดเป็นไรแบบนกระบอกอมิบแตมันยิ่ตัวนี้มันแซ่บก่าเลยคนอเนวคนอเนซสายพันคนสายพันผาเครื่องดูกระบอกอ้ยไปลอาไปนยังไงเนาะผาเครื่องดดมอไห้ มีได้เข่าจะได้โอ้ดังกอกเลยดังกอกก็ในเป็นในดดีในวันในวันอะไรเซนจิบอกเอาได้โดยมีกินทัวคนอันนี้เนาะปาดเครื่องอีกแม่เอาครเบ็ดเงินทินะเต๋เอะเอบ็ดเบ็ดเอใช้อันไปรุ่มก็ได้โนแม่งแคงเออไปรุ่ม ไปดูมิ้นชัส okay ิถิมบ่เทิงน้อยหมักไปหมัเลยนมันแซ่บไปพอแม่พี่น้องหวานมันหวานนะนะหนึ่งบัวบัวจำปิดจะใส่กันตาลหวานมันมันเจสิเอามาแขงไก่กินอยู่แก่บิบิทีแกงสแกให้แชน่าปูนก้อนบ่ให้มันเปื่อยไก่มันเปื่อยบหมักเนาะบัแซ่บจะได้เหมือกงแกงเป็นเอาแกงไก่ซุปไก่โอเคเลยอ่ะมันมัลองเห็ดนั้นต้องใช้ ดองน้ำปูนจะ๊คึนมืองังมาแกงไก่ยังแซบมันบกุกบานพูดพูว่าคือคนอื่นเพียดบ่เอาปบ่มึกได้จังไส่ตัวอมนยนปีกไก่หาลูกแล้วบบเห็นผูกผูกรงเงินผุนดผ่าไห้ผงเงิน,น,งน,นจนวัดยังเหลียนหน่อยเดียวก็มีในทมนันได้ตัวแหวงไว้แหวงไว้ในตัวยินตัวแขง บ่าแล้วโอ้กูมันมันมันนะามันแบบนี้มันกูฮะมจำเป็นจะเซ้นน้ำตาลเน่วยวัใหญ่แล้วบ่าหน่วยวัใหญ่แล้วแ่ะบ่าม่ถักมันเป็นใหญ่อยู่ตัวใหญ่ค่ะแต่แต่มันสมบูรณ์เลยบอก่มันเป็นแบบนี้เลยค่ะเอ้ยเอาไปทำอะไในมันได้โอ้ยสิปลูกป็นไหนในมันนี่โอ้ย่อยไปเอาเดือนคล้องเนี่ยคอยแพ่งจะได้พี่น้องไลยเด้หน่อย่อยก็ต้องเปนเก็บไปเป็นคล้องดีนะถ้าพี่น้องคล้องก็จะแดงให้พี่น้องบอกไม่ใช่ว่าพี่จะตัวเองปลูก มันหนาเห็นป่หนาหนาหนาตัวเขาหนึ่งสุกอนในมันก็มึงบเมนในมันคือบ้านเขาในเป๋ทิมบ้านละเอาไปทิมอะไรล่ะทิมกระเบ็ดนะเเราไปเกิดอีกป่าโอ้ยเบลคงบางอันโทิมเลยเออถูกทิมเข้ากระเบ็ดงในมาแตงชุกเม่นกินบกินะบ่อยนเอาไปทิมอยู่่นาะเดี๋ยวาไปหนาเกิดพเยมอยู่ขนานี้กัะผมไปหูได้ไปทิมไป่นะ นวใหญ่แต่หน่วใหญ่ก็ใหญ่อยู่ดีกว่นหนวดตัวอยูีนอ่ะอันนี้มันขับหนวตดตัว,ตว,ตวบตหหกก็ตีัามจจาจักาวนี้พังเสียงงเชียงมันพ<อ>่อแม่พี่น้องกรอบกรอบเยน่พ่อบ่อั้นตัดเครื่องทั้งกายตัดชันตัดชั อเเดี๋ยวาวาางคุณน่ะเสียงมันกอบพ่อแม่มพี่น้องฟังเสียงมันตดนเคียงพ่อแม่พี่น้องเสียงดังเลยเสียงดังฟังซัดมันตดนเคียงเลย ก็บบาไหมมนี่แด้วัยนันยังแก่บได้ยังมึงได้ยังมหอมันวานมันอันนหน่งกินกับข้าวกระแสะพี่นนอะที่หนึงไปกินกาดมืออื้อกินหน่อยเอะนะปาดีนะชิคูโตนั่นเดี๋ยน้ำักเบดเลย ท,ท่าเสียงเกาะแค่น่อยนะเ่าไว้ซะไมพีน่น้องขนาดของของมันแต่ดีนี่นะต้องเอาพวดถูกกดดิบทุกกีดีเลยก็แจ๊กสิถิที่ได้ที่ได้ของที่ได้แะใช่ที่ได้ของ อย่างก็ยาสิายคอหับบกินด้วยเคืองเอาอบบุกินแต่หักเอาไปยังขนอนนะตาหมว่ะัาสิไดคอนีไหนคะะตาีไหนเก็บเอาไว้เลย กินไปนั่นมันก็ได้ล่าได้ชิชาห่วยกินบวชได้กินบวชทันได้ของเส็ตรงอนไรก็เอาวชทำมาตัที่ปลูกว่ารัลูกวว่กบดแต่ก็เก็บไว้ปีหนาปีนี้มันปลดได้แน่กันไม่มีเงนเก็บเก็บส่ตุแข้งไว้พี่น้ง นอนเป็นแบบน้คองอยังจะนะตะเก็บตะไม่แขงเสือผ่านมาใหม่ตะได้บนุ่งตะเงก็บว่าท่านนั้น,อนเ,เอากระดตลาดบนเคจะเอาขายคาเครื่งรกอะไปบุญนอนเป็นแบ,บนี้นี่ใสมันย้อมเป็คงเป็นตะโอประตุนก็นังเอาใส่ไว้เอาใส่ัน พมไหว้เป็นเวลาเล็กหน่อยประใทศเขาเจ้าอยู่วานั้นเขาเจ้าขายของเครื่องเสี้ยวกับประเทศไทยเขาจะขายกระดาเนายได้บุญคือกันเอาบระได้ดอกเงินแต่ว่าเขาไดบุญเป็นแบบนั้นสิดายของมักมีคนเก็บเก็บของมัาเก็บเพ่อหมดเอาไปใส่ Lọt thảo ấy, Gái mình tìm cho chuẩn thôi nè Chị đái Tìm cho chuẩn Tại vì em bia mình cợt rau Nào Chị nào mà Ôi bia bự vả vãi tụi nuôi đi Nuôi mặt Cái đèn nó nuôi mua mặt luôn เก็บมัดเสกทุกอย่างเนี่ยคงขอเงินจะมาเก็บมัดเสกบินไปบินไปมัดเก็บมัดยังใครมัดเก็บไปทุกอย่างเราเก็บเคนทำให้อยู่ทำให้เครื่องใส่เครื่องซอยเงินค้ำก็รทำให้อยู่ อ้ากเ่าคือ่าเห็ดเปนเกียรเสร็เต็มเาเ็เกีรยลรคอีร้ายเสเกหนามันอ่ะจะดเจ้าสีอันเอาไปถิมันทีนีอัมาอ้าวเคียงเอาข er. ี้ขี้ขี คลิปวันที่ได้นั้นพักกันไปอย่าสร้างเงินเลยขอให้เป็นจากมาจอนะขอโทษเด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษได้หลายพี่น้องออกไปให้ได้รอโจขออขโทษขอใครพี่น้องเอามาั่งค้าพิ่คลิปก็คนนำจิตจัดจิตจัดอยู่นี่นะมามามางาวแล้วจ้าโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามของข้อมกขอบใจ อยู่ดีมีแพงบทพิมพ์กันให้อยูดีมีแพงประชุมผู้สุขคนเอาบายบายบายพี่นอ้องอุ้ดใน